เดี๋ยวไม่แน่เบ็ดอาจจะอยู่ที่ปากก็ได้
ดูความดูต้น
มันต้องอย่างนี้อ่ะต้องสไตล์นี้
ต้องมีแบบว่า
มันช่วยทุกคันแล้ว
เพราะมันไม่น่าไปกินของต้นเลยหรอก
บางทีมันก็อย่างนั้นครับ
เนาะ
ครับ
ไต่ขึ้นมาแล้วไต่
ไม่โตอ่ะ
ลอยมาแล้วลอยมาแล้ว
เฮ้ยตัวนั่นจริงด้วย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันนั่นแหละ
โอ้ย
ลอยแล้ว
ใช่
มันมีอีก
ต่อเดียวเอาคอมาซะ มาอะไรกูมัน
แม่งเอ้ย
ตัวล่างวะ ก็ไม่ตัวล่างอะตัวนี้ฮะตัวล่างเนี้ย
ดูดิ มันขาดใคร
เดี๋ยวดูเอาลบเลย เราลบมา ไปถึงเรือลำนู้นแล้วจับคอยทิ้ง
ไปแล้วนู่นน่ะไปนู่นน่ะ
จับคอยทิ้ง เฮ้ยมันดิ่งแล้วลูก
เล่นอะไรนะ
มันดิ่งแล้วมันดิ่งแล้วมันดิ่งแล้วมันกดแล้วมันกดแล้วมันจะเข่าแล้ว
เอาเมื่อกี้มันกดอย่างเดียวเลยอะ
มันเข้าไม่หลอกล็อกไต
เนี่ยมันสวนกลับมันสวนกลับไม่แสบ
เฮ้ยทำไมสวนกลับ สวนกลับเข้าเนี่ย
ไม่แสบด้วย
จะเข้ากลางหลังไม่ไหนวะ
มันจะเข่านั่นน่ะ
มันเข้ามันมุดอย่างเดียวเลย
มันจะมุด
คันใหญ่ไม่ได้เปรียบอยู่แล้ว งัดตู้มันได้
ต้องโดนปั้มนี่
คันเล็กหมดสิทธิ์เลย
โอ้โหสไตล์สุดยอดชอบเลย10 กิโล
นี่พระเอก
เมื่อกี้เขาบอกว่า
เบ็ดเปลี่ยนใหม่ใช่ไหม
เปลี่ยนใหม่แล้ว
ยังงัดอีกตัวหนึ่ง
อย่างดีเลยซูโม่
อันนี้อย่างโตโตฝั่งที่
ระแวงหนึ่งเบ็ดอย่างเดียวอะ
แม่งเอ้ย
เบ็ดหนา
เตะแม่งทิ้งเลยคันนี้ไอ้เหี้ย
สมใจ
ซื้อต่อเลย
สมใจเลยเนาะ
เปิดประมูลครับ
ยังไหวอีกตัวยังไหวเนี่ย
เปิดประมูล
ป้าบเลยอ่ะ
ดูนี่เบ็ดจะอยู่ที่ปากอยู่ที่ไหน
เอาตัวติดครับสองตัวติด
ตาเบ็ดแน่นอนใหญ่โต
วัดกันไปเลยขาดเป็นขาด
เฮ้ย
เดี๋ยว
อย่าเป็นแบบพี่อย่าเป็นแบบพี่ไม่เอา
ปล่อยขาดแน่นอน
มึงก็ดูรอยเอ็นกูขาดดิ
กินคันนู้นเราไปกินคันนี้เราไปกินคันนี้
ไม่10 กิโล
ปล่อยไปบ้างต้นเพราะว่าตะขอระบางตะขอระบาง
รวบอีกแล้วเหรอ
ตะขอระบางเดี๋ยวตะขอระง้าง
ตัวนี้ขู่มันปล่อยไม่ได้ปล่อยมัน
ปล่อยมันเข้ากำลังก็ขาดมีสิทธิ์50-50แล้วนะ
นี่ไงขาดโชว์ไปแล้วไง
ให้สั้นมางัด
อืม
ดูแรงแค่ไหนอ่ะ นี่ชะโดน้ำเค็ม
ซันมึงเช็ดกล่องให้สะอาดไหม
ไม่เอามาพันตรงนี้นะเอาไป
เช็ดกล่องให้สะอาดไหม
อืม มัน
ใส่หน้า40ยังไม่เหลือ
อ่านได้แค่นี้แหละเฮีย
ไป
ขอกู ถอนเว้ยเอาไข่ควงมาขันกันเว้ยลอยนี่ถอนเลยเว้ย ตี นี่
ไม่ไข
เอ้า
ไม่ต้องเริ่มรวมแล้วเว้ยขันไงก็ไม่อยู่เว้ย
เอาไว้หน้าตักเดี๋ยวเขาด้ามคำไว้หน้าตัก
พันคันนี้ไปแล้วเปล่าวะ
หน้าตักมีกำลังมากกว่าเวลาอัดปลา
โดนพันเนาะ
เดี๋ยว
ข้าก็ไม่รู้
เอามาเทียบเลย เอาเกี่ยวกับลูกออกเลย
ออกไปนู่นนะออกไปนู่น
หลอกตันน้ำมันนี่ตันน้ำมันนี่ นี่หลอกปะ
น่าจะรอ
ทางไหนทางไหน นี่เหรอ
อ่าใช่ครับ
เอาอัดเลย
โอเค
ตัวเนี้ยของจริง
ต่อแดดตากแตก
คอแข็งเว้ยคอแข็งเว้ย
ตัวนะ
ตันเว้ยไปตั้งน้ำชงกาแฟก่อนเว้ยค่อยไปจับคอ
ตัวใหญ่ทั้งคู่เมื่อกี้ผมก็ล่อมึงตัวใหญ่นะ
ตัวหลังปวดนะต้นนะ
ไปทำงาน
กูเลิกแล้วคันอ่อนกูใช้แต่คันแข็งแล้วต่อไป
มันออกสบายเลยนะมันวิ่งเหมือนตีทินนะแต่มันวิ่งปลานั้นน่ะ
มันวิ่งไปเลยอ่ะ
มันตัวเดียวกันยังกินซ้ำอีกเหรอ
ลองดู
ผมว่ามันน่าจะมีหลายตัวนะ
บาดแผล แต่บางทีอ่ะ คาปากอยู่มันก็เอานะเนี่ย
อ๋อ
แสบนะไงบางทีเคยได้กินสองอันเลยเบ็ดสองอัน
โอ้ โห หิวโหยอ่ะ
มันกดลงใต้เรืออย่างเดียวเลย
ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ
ว่าถ้าไม่มีปลาเล็กจอด
ไม่มีปลาเล็กตอดเลยไม่ตอดเลยมาบุ๊บบุ๊บลงไปเลย
จ้ะ ได้อยู่ว่า
ช่อนอยู่สองตัว สองสามไม่รู้
เอาได้แค่นี้เอง
ใบล่างก็ช่างตนนะช่างตนอยู่นู่นนะ ช่างตนนะไอ เพื่อนผมอะ เออเงินจิกเลยหรอก มันทำอะ ทีนี้ก็มาจิก
ไม่ยอมไม่ยอมขึ้นง่ายๆด้วย
ไกลเลยใช่ไหมต้น
ต้นก็คอแข็งกันวะ เอาเฮ้ย
มาแล้วมาแล้ว
เอาแล้วเสร็จแล้วเสียท่าแล้ว
ปั๊มเลย
เสียท่าแล้ว เสียแล้วเสียท่าเราแล้ว เอาขนไปใครจะไปก่อนกันใครจะหมดเฮ้ยมันหมดแล้วเว้ย ต่อคอตัวนู้นมาเลยเดี๋ยวตอนนั้นคอยตั้มไง
ต่อครับมาต่อครับ
เดี๋ยวเราจับปั๊บต่อเชือกเลยอะช่วยเลยนะ
หัวไง
มาคู่ปะ
ตัวเดียวกันนะ
อืมมาแล้ว
ถ้าตัวนี้มันต้องขอท้องอ่ะ
อืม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 ไม่ยอม
ยา แม่เด็ก
ชมการตกช่อนทะเลครับคนของวัน
รอต้มมากินรอเลย
ของผมขาดไปแล้วครับ อันนี้น้องในทีมครับ
สาบานว่ามาทำงาน
สาบานว่ากูขาด กูจะเลิกตกแล้ววันเนี้ย
ไปต่อเลย นี่ดีเลย ขา มันไปกินได้
อ่อนเอามันไม่อยู่อ่ะช่อนต้องคันแข็งเดียวอ่ะ ต้องเล่นอาวุธหนักอย่างเดียว
ระวังเบ็ดมันอ้านะต้น
เออเนี่ยเออกลัวเบ็ดอ้า
กลัว
ตอนนี้มันทำอะไรไม่ได้แล้วมีเร่ง
เดียว
มันไม่ได้
อย่างเดียว
ปล่อยมันไม่ได้
มันอ้าก็คืออ้า
มันวิ่งแล่นอะไร
เอาแค่สุด
น่าจะติดสองตัววะ
เป็นห่วงเรื่องเบรกเนี่ย
เออ
เบรกเน่า
เรียบร้อย
เออเบรกมันเด้า
เรียบร้อย
คอยแต่งอยู่เนี่ย
หมดยังหมดยัง
เออแต่งดู
หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วคนอ่ะ ยังปลาหมดแล้วแต่คนยัง
ต้นซ้อมไว้เมืองสำราญอ่ะมันยิ่งกว่านี้
ออกไม่รอดแล้วมันออกได้แค่นี้เอง
ก็มันลง
มันตื้อมันทิ้งตัวแล้วอ่ะตอนเนี้ย
บอกเก้าเลย
มันทิ้งตัวเหมือนปลาบึกอ่ะเวลากินแม่งทิ้งตัวอย่างเดียว
แต่อันนี้มันเล้าใจกว่า
น้ำมันลึก
เออมันแบบมันแข็งแรง
ไอ้บึกมันไปตื้อๆไง
ตัว10 โลก็ปลาบึก30 โล
แป๊บมันยัง
ยังสู้
ไม่หมด ก๊อกสอง
มาได้ เฮ้ย ครับ
มาแล้วครับมาแล้วโอ้
มาแล้วโอ้โห
ตัวเครื่องเลยครับ
อุ้ยสบายถึงนี่ไง
อุ้ย
ระวัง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 
ยัง
มา
ระวังระวังใจเย็น
เฮ้ยมันหลอกปลาอะไรปลาแดงอุ้ยเหม็งแดง
มึงเด็กปานแดง
ไอ้เหี้ยแดกปลาแดง
ครับ
ไอ้แดงเหี่ยว
ตัวเลย
ขาดอ่ะ
นี่ครับผมตัวนี้ครับผม
อ้าวมันกินปลาแดงมาเหรอ
ไอ้เหี่ยว
เดี๋ยวเลี้ยงมันไว้แป๊บ
ต้นหนักเลย
อุ้ย
โอกาสแล้ว ไอ้ต่อมาเร็วต่อเร็วต่อเร็วมาจับเลยจับเร็ว บอลตัวช่อนเลยช่อนหัวเร็วไปเลย เว้ย
ขาดเลยอ่ะ
เออจับไม่อยู่หรอกขอเนี่ย
แต่มันบาดเจ็บแล้วก็ลอย
อุ้ยหักเลยเหรอไต
ไม่อยู่ครับ
ขอหักอ่ะ
ตัวมันขาด
โอ้เสียดาย
ต่อไม่มา
โอ้ย
ผมวิ่งมาแล้วมันแคบมันวิ่งมาไม่ทัน
จับไม่อยู่หรอกนะ
กูไม่ตกแล้ว เดี๋ยวมันเอาคันกูอีกกูไม่ตกแล้ว
แล้วมันไปเบ็ดด้วยนะ
ขาดหรืออะไรมึงขาดเหมือนกันนะ
ไปเลยตัวมี20 บาทนะยกไม่ขึ้น
สวย
ผูกต่อ ขาดอีกกูผูกอีก
ถูกอีก